ออมเงินแบบ happy นะครับแถมลุ้นรางวัลทุกเดือน กับสลากออมสินพิเศษนะครับ2ปีทั้งใบสลากหรือดิจิทัลและพิเศษสุดนะครับใครที่ซื้อสลากนะครับภายในงานนะครับภายในบูธของธนาคารออมสินในงาน Thailand Smart Money สุราษฎร์ธานีครั้งที่ 8 นะครับวันที่ 26 ถึง 28 สิงหาคม 2565 ชั้น 1 เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับลุ้นรับของรางวัลมากมายนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกัน วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับของงาน นะครับ Thailand Smart Money สุราษฎร์ธานีครั้งที่ 8 นะครับวันที่ 26 ถึง 28 สิงหาคม 65 วันนี้วันสุดท้ายนะจัดที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ชั้นที่ 1 นะครับใครที่อยู่ใกล้เซ็นทรัลสุราษฎร์ลองไปดูงานได้นะครับมีบูธจากธนาคารชั้นนำนะครับไปออกบูธกัน สำหรับสลากออมสินพิเศษ 2 ปีที่ยังคงอยู่ต่อเนื่องนะครับ สามารถที่จะซื้อ นะครับและลุ้นรางวัลอีกมากมายและพิเศษสุดนะครับยังลุ้นรางวัล พิเศษนะเป็นรางวัลพิเศษนะครับ รางวัลละ1ล้านบาทจำนวนรวม24รางวัลนะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น24ล้านบาทนะโดยครั้งที่1เนี่ยผ่านไปแล้วนะลุ้นออกรางวัลนะครับวันที่1สิงหาคม จำนวน6รางวัลรวม6ล้านบาทครั้งที่2คือ1กันยายนนะใกล้จะถึงแล้วนะ1กันยายน2565จำนวนรวม8รางวัลนะครับรางวัลละ1ล้านบาทรวม8ล้านบาทนะครับครั้งที่3วันที่1ตุลาคม2565นะครับจำนวน10รางวัลรวม10ล้านบาทนั่นเองนะครับอันนี้เป็นรางวัลพิเศษนะรางวัลแต่เดิมนะครับยังมีอยู่ก็คือรางวัลที่1นะครับ ออกรางวัลที่1รางวัลละ5ล้านบาทนะครับรางวัลที่2รางวัลละ1ล้านรางวัลที่3นะครับมี5รางวัลรางวัลละ 10,000 รางวัลที่4มี10รางวัลรางวัลละ 3,000 รางวัลที่5มี15รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทรางวัลเลขท้าย4ตัวมี1รางวัลรางวัลละ50บาทรางวัลเลขท้าย3ตัวมี1รางวัลรางวัลละ20บาทนะครับ นะ และพิเศษสุดนะครับถ้าเกิดคุณซื้อในงานนะ ถ้าไม่พิเศษผมคงเอาไม่มาทำคลิปวิดีโอนะครับ ถ้าพิเศษสุดถ้าเกิดคุณซื้อสลากออมสินหรือสลากดิจิทัลภายในงานคือเราตั้งใจจะซื้อวัยรุ่นโชคอยู่แล้วอะแล้วถ้ายิ่งซื้อในงานรับของรางวัลพิเศษดังนี้เลย นะครับ ฝากสลากออมสินหรือสลากดิจิทัล 100,000 บาทขึ้นไปรับร่ม gsb Music นะครับ1คันไปเลยนี่ร่มสวยๆ ฝาก 1,000 บาทนะครับรับกระปุกน้องออมสินนะครับไป ฝาก 10,000 บาทรับกระเป๋า gsb Melody Bag นะครับนี่สวยๆฝาก 50,000 บาทรับกระเป๋า gsb Summer Bag ฝาก 500,000 บาทนะครับรับกระเป๋า social bag ไปเลยนี่ และใครฝาก1 ล้านบาท ขึ้นไปรับกำไรเสริมมงคลนะครับ1เส้น และพิเศษสุดใครฝาก5ล้านบาทขึ้นไปรับเทพเจ้าแห่งโชคลาภไปเลยนะครับโดยจำนวน1ชิ้นต่อประเภทต่อวันเท่านั้นนะเพราะฉะนั้น ใครที่มีโครงการจะฝากสลากออมสินอยู่แล้วนะครับก็ใช้ นะครับช่วงนี้ นะครับเป็นใช้งานเนี้ยเป็นงานที่ ฝากปุ๊บแล้วก็รับของรางวัลพิเศษไปด้วยในตัวนะครับก็คือฝากทั้งทีก็ต้องมีของ พิเศษเพิ่มขึ้นนะคือถ้าเกิดคุณไปฝากธนาคารทั่วไปไม่ได้ฝากในงานน่ะมันก็จะ ไม่ได้รับ ของพิเศษของรางวัลพวกนี้นะครับ นะใครที่ฝากในงานแล้วก็อยู่ใกล้นะครับอยู่ใกล้เซ็นทรัลสุราษฎร์ก็ลองไปร่วมงานดูนะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะเพราะนั้นผมจริงๆผมออกข่าวช้าไปนะครับผมเอามาเล่าข่าวงานนี้ช้าไปเสียดายนะครับ